สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นุ่นจะชวนเพื่อนๆมาทานขนมจีนน้ำยาป่านะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะคะ ไม่ต้อง พูดมากนะคะ นุ่นชอบทานขนมจีนน้ำยาแบบเปล่าๆนะคะ ไม่ต้องใส่ คือ ไม่ต้องใส่ลูกชิ้นปลาหรือว่า ตีนไก่อะไรเงี้ย ชอบแบบน้ำใสๆแบบป่าๆจริงๆเลยนะคะ หวังว่ามันจะไม่หกนะคะทุกคนมันล้นมากเลย เอามาชิมกันก่อน อยากให้ทุกคนได้ชิมยังเลย มันล้น มะระจีน มะระจีนอันนี้ ขมกำลังดี บางอันมันจะไม่ขมมากนะคะ เหมือนเดิมนะคะนุ่นจะชอบลวกพริกเขียวกิน กับขนมจีนน้ำยาหรือว่าส้มตำ เม็ดแรกก็เผ็ดมาก มีมะระแขก หรือบ้านเราเรียกมะระขี้นก วันนี้นุ่นต้มเส้นขนมจีนแบบ เส้นของเวียดนามนะคะมันจะอ้วนๆนิดนึง แต่กินจนชินแล้วค่ะ ต้นเซเลอรี่ อร่อย แตงกวาลูกใหญ่มาก ปกติกินคนเดียว ก็ ไม่ต้อง <coughs> ถ้ากินคนเดียวไม่ต้องรีบ <coughs> วันนี้กินไปคุยไป อร่อยกว่าเดิมนะคะ มีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหลัง พอดีช่วงนี้ เข้าเดือนธันวาก็จะมีที่บ้านก็จะตั้งต้นคริสต์มาส ปกติจะตั้งวันที่ 1 เดือนนี้ปีนี้ตั้งเร็วเพราะก่อนวันที่ 1 เพราะว่า กลัวว่าถ้าไปเอาต้นบ้านนุ่นจะใช้ต้นคริสต์มาสต้นจริงนะคะ กลัวว่าเวลาที่จะไปซื้อต้นคริสต์มาสอะ ถ้าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็คือเขาไม่ให้เข้าไปเยอะ ถ้าเกิดเข้าไปพร้อมกันเยอะๆ อาจจะต้องคิวข้างนอก ก็เลยต้องรีบไป ตั้งแต่ก่อน 3 วัน 3 วันก่อนเดือนธันวานะคะ ตะไคร้ขออนุญาต <coughs> ขอเติมน้ำยานะคะ <coughs> คิดถึงน้ำยาป่าฝีมือแม่ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยไม่ต้องทำกิน ไม่ต้องทำเอง อยากกินแม่ทำให้กิน มาอยู่ที่นี่ แรกๆก็คือเวลาจะทำก็ต้องโทรหาแม่โทรถามสูตร เดี๋ยวนี้ทำได้หมด ทำได้เกือบหมดทุกอย่าง เริ่มจะคล่อง <laughs> จะบอกว่าความลำบากพาทำเป็นก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ไม่เชิงว่าลำบากแต่ว่าการหาของไทยที่เมืองนอกเมื่อก่อนมันไม่ได้ง่ายเหมือนทุกวันนี้ ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ ตอนมาอยู่ใหม่ๆ คือยังไม่รู้ว่าร้านจีนร้านไทยอยู่ตรงไหน มีอะไรตรงไหน แล้วเวลาเราจะกินอะไรอะ เราก็จะเปรียบเทียบทุกอย่างว่าอุ้ยทำไมของชิ้นนี้ราคาแพงจัง ทั้งๆที่ในตอนนั้นน่ะมันไม่แพงหรอก แต่เราก็เปรียบเทียบเป็นเงินไทยเมื่อก่อนเงินไทย70 บาทต่อปอนด์นะคะ เงินปอนด์หนึ่งอะได้แลกเงินได้เป็น70 บาท 70 กว่าบาท แต่ตอนเนี้ยแลกได้แทบจะไม่ถึง40เหมือนของมันถูกลงแต่ค่าเงินปอนด์ที่นี่ก็ยังเหมือนเดิม ก็กลายเป็นว่าของไทยแพงขึ้น อันนี้บวบที่ไม่มีเหลี่ยมอะเอาลวกน้ำร้อนแป๊บเดียว พริกลวก ชอบจังเลย ขออภัยเสียงเก้าอี้ เก้าอี้ยังไม่ชิน <laughs> ทั้งพริกแห้ง ทั้งพริกแห้ง พริกสด ขออภัยค่ะ เผ็ด พริกแกล้มพริก พริก พริก พริกแกล้มพริก เผ็ดมาก วันนี้เน้นกระชายเยอะๆ มันเยอะเกินไม่รู้จะกินอันไหนก่อน กินมะเขือเนาะ มะระร่วง แซ่บจังเลยอะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะไปเติมน้ำยาแล้วก็เติมเส้น แล้วก็จะมาทานต่อ อันนี้ เส้นขนมจีนเมื่อกี้ประมาณครึ่งกิโล ถามว่าไปต่อได้ไหม ยังไหวค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปเติมน้ำยา เดินเข้าไปเติมน้ำยา แล้วก็ เติมเส้นอีกนิดนึง แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นุ่นด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย